เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์พชรทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ด้วยพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมมีความเดือดร้อนและร้องเรียนกันมามาก เรื่องที่1ได้แก่ชาวอำเภอนาทมจังหวัดนครพนม3ตำบล38หมู่บ้าน มีปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรต้องการน้ำประปาขยายเขตของการประปาส่วนภูมิภาค และ ต้องการให้ขุดลอกหนองน้ำทั้ง3ตำบล เรื่องต่อมานะครับเรื่องที่2ของชาวตำบลโพนสว่างอำเภอศรีสงครามขอให้การประปาส่วนภูมิภาคได้ขยายเขตประปาไปสู่ตำบลโพนสว่างอำเภอศรีสงครามทั้ง10หมู่บ้าน และขอขุดลอกหนองน้ำบ่อจันทร์บ้านโพนสว่างเพราะหนองน้ำตื้นเขินน้ำไม่เพียงพอในการทำการเกษตรนะครับ เรื่องที่3ขอขุดลอกบ่อหลวงบ้านหนองผือตำบลบ้านเอื้อง และขอขุดลอกหนองเครือเขาตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงเพราะในหน้าแล้งพี่น้องเกษตรกรได้แย่งกันสูบน้ำไปสู่สวนสู่ไร่นาน้ำไม่พอใช้ในการทำการเกษตร เรื่องที่4ขอก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพังริมแม่น้ำโขงจากบ้านเนินคนึงหมู่5ไปบ้านหัวหาดหมู่12ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมในความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการและผังเมือง เรื่องที่5ขอไฟฟ้าแสงสว่างสองทางจากบ้านเนินคนึงหมู่5ไปสู่บ้านหัวหาดหมู่12ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพง เรื่องที่6ขอให้กรมชลประทานได้เปลี่ยนซ่อมเครื่องสูบน้ำและท่อส่งน้ำของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าและส่งน้ำทางท่อที่สูบน้ำจากแม่น้ำโขง ของบ้านเนินคนึงหมู่5ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงเพราะเครื่องสูบน้ำเก่าใช้มานาน15ปีและใช้งานไม่ได้มานานแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ